ทำไมไม่ขึ้นอ่ะ
มันมีอันนึงอ่ะที่มัน อันเนี้ยอันเนี้ยมันมีปัญหา
อ๋อมันก็ต้องไล่คนเดียวเลย
ก็อยู่ด้วยกันจะไปไลฟ์คนเดียวยังไงล่ะ
ไล่คนเดียวเลยแหละเนี่ย
ไลฟ์คนเดียวอะไร
โอ้โหซูมซะผมบางเลยนะเราอ่ะ อ่ะครับทุกท่านสวัสดี สวัสดีทุกท่านนะครับใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับผม มาช้าแต่มานะ เมื่อกี้พายุเข้าครับลูกค้าว่าจะไลฟ์สดแล้วเมื่อกี้แต่แบบเสียงมันดังมากนะครับไม่แทบไม่ได้ยินอะไรเลยสวัสดีครับพี่ต่อพี่ต่อกดแชร์ให้ด้วยนะครับแชร์ไปแชร์ไป วันนี้จะพาพบกับ พี่ใหญ่นะครับ ทั้งสองค่ายนะครับตอนนี้เป็น รถยอดฮิตนะครับมาเท่าไหร่ไม่เคยพอนะครับผมนะอ่ะสวัสดีทั้งห้าท่านนะครับ ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับผมนะ ตั้งโพสต์ไว้ตั้งแต่สี่โมงกว่านะครับตอนนี้มาห้าโมงจะหกโมงแล้วนะครับลูกค้า ครับมาพร้อมพายุฝนจริงๆนะครับผม นะแชร์ไป นะครับ
อ่ะสี่คนดู
เอาไมโครโฟนไหมเนี่ยเออ
ไม่ต่อ
นะครับอ่าเดี๋ยวบอลขออนุญาตแชร์ก่อนนะครับนะวันนี้บอลจะพาไปพบกับพับบก เอส ยู วี เจ็ดที่นั่ง
พี พี วี
เอาเออ พี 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 เออแต่ว่าเฮ้ย งงกับ เอส ยู วี กับ พี พี วี เออ พี พี วี นี่มันกระบะดัดแปลงนะครับบอกเลย TOYOTA FORTUNER กับ Ford Everest
โอ้เอาซะเสียเอาซะเสียเอาซะเสียรถเลยรถคันละล้านกระบะดัดแปลง
เอากับมันเป็นพีพี
ในใจนี่คิด
วี อ่ะ
ในใจนี่คิดเลยในกระบะซิ่งเนี่ย
จำเช่นนี้จะจำภาพผมแบบรถซิ่งบ่อยนะนะครับผมนะ
พอบอกกระบะดัดแปลงปุ๊บนี่นึกภาพก่อนเลยเนี่ยรถซิ่ง
เออ อันนั้นกระบะแต่งซิ่ง
อืม
เออนะครับผมนะเราจะพาไปพบนะครับกับรถยอดนิยมนะครับผมอย่างที่ผมบอกมาเท่าไหร่ไม่เคยพอนะครับเป็นเจ้าตัว TOYOTA FORTUNER
อ่า
ครับ
แล้วก็อีกคันหนึ่งเป็น Ford Ford Everest นะครับปีหกสี่
ใช่
นะครับก็เป็นตัว Titanium Plus ด้วยนะ
รถปีใหม่มาก เครื่อง สองพันนะนะลูกค้า
อ่ะ
สองพัน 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 สีเขาเรียกสีอะไรนะกิจ มันสีออก
ไม่รู้ว่ามันออกเป็นน้ำเงิน
ฟ้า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 ครามคราม
นะเออ
อ่าเขาเรียกสีอะไรผมไม่รู้ผมต้องดูเล่มมะไม่ต้องหรอกมั้งนะครับแล้วก็อีกคันคือเจ้า TOYOTA FORTUNER สองจุดแปด ปีหกสิบ
หกศูนย์
นะครับ
ครับ
อ่าโอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลงเปิดแคมเปญเลย ลดก่อนเลยก่อนไลฟ์เลยคันละ สองหมื่น ให้ดอกเบี้ย สองจุดเก้าเก้า เจ็ดปีด้วยมีที่ไหนให้ได้ปะ
อ่ะอ่ะ จัดมาแล้วนะครับสองจุดเก้าเก้า
อ่า
เจ็ดปี
จัดเป็นขนมเลยนะครับช่วงนี้นะขอเพียงแค่ท่านไม่ติดเครดิตบูโรหาเราที่แรกรับรถแน่นอนนะครับอยากได้เงื่อนไขไหนเราพร้อมจบนะครับเริ่มกันที่เจ้า
ลูกค้าลูกค้าถามว่า ก็เป็นกระบะแข่งได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ มันเป็นป้ายดำอย่างเดียวไม่ใช่หรอ เป็นเฉพาะป้ายดำนี่ แต่ทำป้ายแต่ทำป้ายเขียวเป็นป้ายดำนี่มันไม่ได้พี่มันได้แต่รถโดยสารส่วนบุคคลนะครับผมนะแล้วกุญแจคันนี้อยู่ไหนครับคุณสุกิต คุณขับคุณขับ ไปบนรถ เออวนก่อนนะจะสตาร์ทไปไหนกับไปถ้ามีกุญแจ ใช่ปะ มีปะมีปะถ้าไม่มีไปดูเอเวอเรสต์ คุณขับนะเมื่อกี้คุณขับหนีฝนเข้ามา อ่ะนะครับตัวนี้ หากุญแจก่อนนะครับลูกค้าทุกท่านนะคุณสุกิตเอาอีกแล้ว นะครับสุกิตเล่นผมอีกแล้วไปผมไปดูเอเวอเรสต์ก่อนเลย เริ่มกันที่เอเวอเรสต์ก่อนเลยนะครับไปแล้วก็ไปหากุญแจมาซะนะครับนี่สีที่ผมบอก นะครับลูกค้า นี่ เรียกสีอะไรอ่ะใครรู้เม้นบอกทีนะนะครับฟอร์ด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บโทรศัพท์ก่อน ตอกมือไม่ไหวจริงๆ FORD EVEREST นะครับนี่ไฟหน้า Daylight แอล อี ดี นะครับเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะครับผม อ๋อกิดกิดผมรู้แล้วเขาเก็บ บอกเขาเอามาทั้งสองอันเลยมันไม่ได้ผิดที่คุณละนะครับไอ้นะครับตัวนี้เป็นตัว Titanium Plus นี่มีหลังคาซันรูฟนะครับลงทุนปีนให้ดูเลยนะเนี่ยทั้งทั้งที่มันเอื้อมมือถึงนะครับผมนี่ได้แม็กได้ยางมาด้วยแล้วนะครับสไตล์ออฟโรดนะครับผมรถสีแบบนี้นะครับหาไม่ได้บ่อยๆนะครับรถเป็นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับฝาท้ายไฟฟ้าเซ็นเซอร์ถอยมีให้ Titanium Plus มีจอดอัจฉริยะให้ด้วย ขับสี่ขับสองมา ฮะ แล้วอ้าวนี่ดูไฟเขาแค่เปิดแค่เปิดก็เท่แล้วนะครับ อ่า
ขับสอง
นั่นแล้วก็ตอบซะมั่นใจอ่ะขับเคลื่อนสองล้อนะครับ สองจุดศูนย์ นะครับลูกค้าคันนี้นะ
ได้ล้อแม็กโอซีด้วยนะ
สรุป แม็กโอซีเลยเหรอเฮ้ยเกลียดความมืดเลยพายุมาเข้าอะไรตอนนี้วะ ไปดูด้านใน ไปดูด้านใน ของมันมีมันต้องโชว์ด้านหลังก่อนแล้วกัน อยู่ผมต้องทำใจหน่อยฝาท้ายไฟฟ้าครับลูกค้า
เนี่ยลองไฟดูนะครับ
หานะเราอ่ะ นี่อันนี้ก็ไฟฟ้าโชว์ของก่อน
อ่านี่นี่นี่เปิดไฟเข้าเลยดิ
เปิดไฟซะมืด เปิดไฟ ทำไมไม่ติดอ่ะเปิดก็ได้ปะ <laughs> อ่าโอเคนะครับแถวหลังพับด้วยไฟฟ้าเหมือนกันนะครับถ้าเป็นไทเทเนียมธรรมดา ระบบมือต้องเข้าละนะครับลูกค้านะตัวนี้นะออปชั่นจัดหนักจัดเต็มเฮียเด้งกลับด้วยมีระบบกันหนีบไง
เออกันเห็น
<laughs> Titanium+ หลังคาซันรูฟโช้คฝาค้ำด้านหลังอย่างใหญ่มีแอร์ให้ทั้งหมดสามแถวแต่ติดบนเพดาน นะครับผมนะ ปลั๊กไฟมีให้ทุกที่นั่ง ข้อดีของ EVEREST นะครับได้รถปีใหม่ไม่น้อยประหยัดกว่าออกห้างไปประมาณสักห้าแสนนะได้รุ่นเป็นมือสองแล้วที่สำคัญ EVEREST คือเขาให้ หยิบกุญแจฟอร์ดมาทำไมหยิบกุญแจรถเก๋งรถกระบะมาทำไมเนี่ย ธุรกิจ
ฮะ
ผิดอันนั่นน่ะ
เหรอ
เนี่ยมันเป็นฟอร์ดไบแท็กเอ้ยเดี๋ยวได้ขายแหมละเอาโฆษณาไปก่อน
อ่ะนะครับผมก็เดี๋ยวดูภายในกันไปก่อนนะครับก็อันนี้เป็นคร่าวๆเบื้องต้นนะครับผมภายในของ Ford Everest เนี่ยต้องบอกเลยว่าความหรูหราของเขาเนี่ยนะครับเป็นที่หนึ่งเลยนะครับยกให้เลยว่าเป็นที่หนึ่งเลยนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของอย่างที่บอกไปนะเบาะแถวหลังเนี่ยก็คือเป็นเป็นเปิดปิดนะครับพับแบบไฟฟ้านะครับแล้วก็ในส่วนของอ่าหลังคานะครับก็เป็นหลังคาแบบหลังคาแก้วสลูปด้วยนะครับผมก็ บานใหญ่นะถือว่าใช้งานได้สะดวกสบายเลยนะครับเบาะปรับไฟฟ้านะครับสำหรับคู่หน้ามีมาให้แล้วนะครับแล้วก็ด้านหลังด้านล่างตรงนี้นะครับก็เป็นในส่วนของอ่าการปรับนะครับปรับระดับความเย็นของพัดลมนะครับนี่นะครับอ่าเหงาอ่าเอาเข้าไป
นี่ไงนอนขับไปเลยโชว์โชว์ร้อยแปดสิบไหม
แบบ เอฟ วัน เลยนะ อืม Formula One Formula One นอนขับ
อือฮึ
นะครับอ่ะก็ภายในนะครับประมาณนี้เดี๋ยวเรารอดู option กันดีกว่านะครับเดี๋ยวรอกุญแจมาแป๊บหนึ่งเมื่อกี้หยิบมาผิดดอก
อืม
นะครับอืม มาแล้วมาแล้วนะครับมาแล้ว อ่ะนี่ ว้าวพี่แจ็คสันเรานี่เสยผมมาด้วย เดินธรรมดาไม่ได้ต้องเสยผมตลอดเลยนะ
ไม่ได้ ผมมันบังตา เราเซียวครับเลย ผมหากุญแจเจอแล้วลูกค้าเปิดไฟเฮ้ยปิดเพลงก่อน
อ่ะ
ปิดไฟก่อนนะครับเราปิดเพลง
ปิดเพลงปิดเพลง
ปิดเพลงแล้วเปิดไฟโอ้จะรู้ไปกดยังไงวะ
อ่ะ เปิดม่านเปิดม่านเออเราเดี๋ยวเราแค่เปิดม่านกันอย่างเดียวก็ได้
เออ นะครับผมอ่ะ
นะครับ นี่เอาเปิด
หน้าจอสีแบบแสบแสบนะครับผมมีระบบนำทางไหม
อ่ะ ไม่ได้ยินนะ
โอ้ไม่อยู่นี่
มีระบบนำทางต้องมีอยู่แล้ว
ให้ตะโกนอยู่ได้นะครับผมนะนี่นะครับลูกค้าม่าน เปิดม่านก่อน
อ่านี่นะม่าน
นี่นะครับ panoramic sunroof เขาเรียกอย่างนี้ปะ
panoramic panoramic นะครับอ่ะ
ถ้าได้ทำไมเขาเรียกระเบิดเนาะ ผมเกลียดพายุมากเลยอ่ะตั้งใจไลฟ์มากเลยนะในคันนี้ เลขไมล์ห้าหมื่นเจ็ดพันโลนะครับฟังก์ชันทุกอย่างเป็นภาษาไทยนะครับมีระบบสั่งงานด้วยเสียงระบบ SYNC ของ Ford ตั้งแต่ปีที่ออกมาเป็นปีสิบเอ็ดบอกสิบเอ็ดปลายปีจนถึงปี ปีอะไรที่มันเปลี่ยนกระจังหน้าปะปีสิบหก
ปีสิบห้าปลายปีสิบห้า
สิบห้าปลายปีตัวนั้นยังจะเป็นตัวภาษาอังกฤษนะครับแต่หลังจากนั้นอัปเดตเวอร์ชันขึ้นมาสั่งงานในภาษาไทย ได้หรือเปล่าไม่รู้ <laughs> แต่ฟังก์ชันหน้าจงหน้าจอทุกอย่างเป็นภาษาไทยให้แล้ว ปกติฟอร์ดด้วยความที่เขาผลิตที่ไทยแล้วมันขายทั่วโลกนะมันจะอิงอิงสากลหน่อย
อ่า
นะครับผมเกลียดใครแม่งปรับบอกกูนะ นะ cruise control มีให้นะครับเขาเรียกอะไรนะ Adaptive
Adaptive Cruise Control
Cruise Control มีระบบการออกนอกเลนอัจฉริยะให้นะครับ ฝาท้ายมีสวิตช์เปิดปิดให้นะครับ ไฟหน้าสูงต่ำปรับได้เองเลยนะครับ ไม่ต้องไปหาร้านช่างไฟเขาตั้งให้ละนะครับ รุ่นใหม่ๆเห็นละเห็นละส่องท้ายตูดฟอร์จูเนอร์หน่อยเห็นป่ะนั่นอ่า
อ่า เขาเรียกว่าปรับระดับความสูง
สูงต่ำ
สูง <laughs> เหมือนกัน
เอามันโต๊ะไฮโลเลยอ่ะเราอะนะครับ
อืม
ฟังก์ชันครบนะครับ นี่หน้าจอมันจะปรับให้นะครับ เมื่อไหร่ที่เราเปิดไฟหน้ามันจะเป็นเป็นแบบโหมดกลางคืนให้เลยนะครับ
อ่า
สวยสุดๆนะครับ อันเนี้ยเนี่ยเนี่ยอันเนี้ยระบบถ้ามันมี Adaptive Cruise Control อ่ะ มีแผ่นทองให้ด้วยขายได้ไหมนะ มันจะมาพร้อมกันกับไอตัว จอดอัจฉริยะนะครับนะ ใช้งานได้จริงนะครับ ผมเคยดูเขาทำแล้วนะครับ แต่ผมไม่กล้าทำผมกลัวมันไม่ถอยตาม <laughs> แต่จะบอกว่ามันมีนะครับ ผมระบบนำทางมีให้นะครับ เชื่อมต่อจอทัชสกรีน บลูทูธบลูทูธ เข้าได้นะครับ ผมตัวนี้แอร์แบ็กคู่หน้าเบาะคู่หน้าแอร์แบ็กน่าจะมีมากกว่าสองลูกนะครับ คาดว่าจะมีคาน
มากกว่าอยู่แล้วมีที่บอก
น่าจะมีประมาณแปดลูกนะครับ ผมนะนะ สวยนะครับ นี่ไงระบบการออกนอกเลนอัจฉริยะ นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมการออกนอกเลนเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมครับ นี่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 โอเค
อ่า
นะครับ ผมไปคันนี้ก่อนละนะเจ้านายเรียกตัวแล้ว
ปิดปิดปิด
ปิดปิดปิดอะไรก่อนปิดทุกอย่างโลกละตอนนี้เริ่มโลกละเริ่มโลกละนายไล่ตามแล้วเอาละ
นะครับ
โอเคครับ จบแล้วนะสำหรับคันฟอร์ดคันนี้ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทปีหกสี่
ครับผม
เอา
Titanium พัด
Titanium Plus จันลุกปิดไม่สุด มีระบบกันหนีบปะเนี่ย
ไม่มีนี่ ท่านลูกมันจะกันอยู่แบบ
หนีบคอไปเลยเนาะ
อืม
ฝากไปด้วยนะครับ สีนี้หายากนะครับ ราคาประเมินธนาคารหนึ่งล้านกับหนึ่งแสนนะครับ ขายเพียงแค่
อ่ะแล้วก็ที่สำคัญคือเลขไมล์นะครับเลขไมล์
ห้าหมื่นโลห้าหมื่นโล
นะครับเลขไมล์ห้าหมื่น
ไม่ไม่บอกหรอกกลัวคนแย่งซื้อ
อืม
เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้ขายคนเดียว นะครับห้าหมื่นโลนะครับผมใครที่สนอกสนใจเจ้าตัว Ford Everest เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ แนะนำแนะนำนะครับ ของดีไม่ได้มีมาบ่อยๆ Titanium Plus นะครับสรุปนะไปตัวที่สองไปแบบ Fasttrack ได้ข่าวว่าคันนี้คือ สองจุดแปด เหรอ นะครับผม สองจุดแปด TOYOTA FORTUNER ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เลขไมล์ตัวนี้เพียงแค่ หนึ่งแสนกับ แปดพัน กิโล นี่นะครับผมภายในเป็นเบาะปรับไฟฟ้า ตัวนี้น่าจะเป็นตัว V ธรรมดานะครับพอดูจากสีเบาะแล้วนะครับ ปี สิบเจ็ด จะเป็นเบาะหนังสีน้ำตาล ถ้าเป็น สิบหก สิบห้า จะเป็น กับสีน้ำตาลเหมือนกันนะแต่คนละสี ตัวนี้เป็นปี อ่ะนั่นแหละผลิตปลายปี สิบหกจุดสิบเจ็ด นะครับเครื่องยนต์ สองจุดแปด แท้ๆนะครับระบบเบรกหน้าห้องโคงห้องเครื่องกิจพาดูเลยไม่มีอะไรต้องตีหรอก รถชนเราไม่ซื้อ นะครับตัวนี้เป็น สองจุดแปด ขับเคลื่อนสองล้อ หายากในตลาดนะครับ ผมเปิดราคาเลยกัน แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเลขไมล์แสนโลนะครับผมนะใครที่สนอกสนใจนะครับ แวะเวียนเข้ามาเยี่ยมเข้ามาชม ดูได้นะครับผมนะตัวนี้สวยสุดๆ อ่านะครับผมหน้าห้องเครื่องเดิมๆไปดูภายในกันนิดนึง นิดนึง Fortuner มีอะไรต้องโฆษณาเยอะหรอกครับแค่จะบอกว่ามีของนะครับมีมาที่ผมแล้วนะปกติจะเจอเฉพาะ สองจุดสี่ วี นะครับแต่ตัวนี้ที่ผมกำลังจะสตาร์ทคือเครื่องยนต์ สองจุดแปด วี นะครับเป็นปี สองพันสิบเจ็ด เลขไมล์แสนกับ แปดพัน โลนะครับ ออปชั่นมันไม่ต้องบอกอะไรมากอยู่แล้วนะ cruise control แอร์แบ็กคู่นะครับจอ touch screen มีระบบนำทางนะครับเบาะปรับไฟฟ้าสองฝั่งปีสิบเจ็ดต้องสองฝั่งดิถูกปะ
ฝั่งเดียว
ฝั่งเดียววะอ้าวสิบหกไม่ว่ะเออนี่สิบหกปลายปี นะครับฝาท้ายไฟฟ้า push start นะครับไม่มีอะไรต้องแบบ สาธยายมากบอกเลยดอกเบี้ย สองจุดเก้าเก้า นั่นแหละคือสิ่งที่ผมจะโฆษณา
อ่าถูกต้องนะครับผม
นะครับผม นะจัดเต็มฟรีดาวราคาประเมินโคตรสูงไม่คุยแล้วมืด
ล้านกว่าบาทอะ Fortuner
เออเกือบล้านสองอะลูกค้านะ
แน่นอน
ใครที่กำลังตามหารถครอบครัวอยากได้ฟรีดาวออกรถไม่ใช่เงินสักบาทดอกเบี้ยถูกกว่ามือหนึ่ง มาชาลีคาร์ก็จัดให้นะครับโปรโมชั่นนี้ แล้วแต่ลมอ่ะสิ้นเดือนมิถุนาแล้วกันพี่จำนวนจำกัดนะครับผมบอกไว้ก่อนมีมีมาไม่บ่อยนะครับปีที่แล้วยังไม่มีเลยแต่ปีนี้มีมาแล้วนะครับพันธมิตรเราจัดให้กัลยาณมิตรที่ดี พากย์เสียงโดยพันธมิตรแสบคอแล้วนะอ่ะโอเคครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ ที่ไหนไม่รู้อ่ะแต่เจอผมแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ